สวัสดีครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอลครับผมมื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะ ป่าหน่อไม้คือเก่าครับมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าครับผม มื้อนี้พี่น้องหลังจากฝนตกแห้งครับ น้ำเซ่ขึ้นครับผมพี่น้อง น้ำเซ่ขึ้นครับขามบ่ได้ครับขามฟังบ่ได้ครับมื้อนี้ น้ำบักหลายเลยครับเกือบเคืองฟังครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ที่สุขสิมันจะได้หน่อไม้หน่อกำง่ามให้พี่น้องได้รับชมกันบ่นะครับเดี๋ยวจึงได้ไปติดตามให้กำลังใจลูกหลานนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ ไปเลย คุณครับน้ำเซ่ครับ น้ำเซ่ขึ้นน้ำเซ่ไหลแล้วครับ เกือบจะเครื่องฟังแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ย หน่อไม้ครับพี่น้องหน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้เหี่ยวเหี่ยวนี่บ่าวบอยเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับอู้สองหน่อ สองหน่อสองหน่อพี่น้องตั้งกล้องก่อนครับ ช่วงนี้หน่อแบบใดเอาเมิดครับผม เอาไปทำหน่อไม้ส้ม เมื่อเห็นฮอตหน่อไม้พี่น้องถ้าจะใช้เหงากัน ซับหัว บ่ได้ครัวครับ ขาดแล้วอู้หน่อบักงามเลย ปืด อับปืดอับปาด งามเลยครับผม สองหนอ สองหนอเลยแหกมาแล้วครับ โอ้ยหน่อไม้หน่อนี่พี่น้องผม นะ ปืดสันเธอเลยอยู่ครับ เออเออ โอ้ยสองหนอ หนอนั่งดินพี่น้อง หนอนั่งดินครับนี่หนอหนึ่ง นี่หนอหนึ่งครับพี่หนอหนึ่งครับ นะ โอ้ย ข้างล่างเป็นหิมเซ่เลยครับผมพี่น้องขาวๆ พี่น้องเราเห็นนะครับ โอ้ยหนอใหม่หนอนี่พี่น้อง หนอนางดินกำลังโผล่ครับ ขาวๆจากใต้ดินเลยครับผม โอ้ยสับอ่อน ก็ได้ขุดลงอีกพี่น้องปาดบักเงานี่ ปืด นึกว่าเพิ่นสิแก่แล้วเพิ่นว่าได้แก่พี่น้อง เอานะครับ ยังกาบอ่อนๆอยู่เลยครับผม น่ะ โอ้ยเสียดาย งามเลยครับ เสื้ออีกก่อนพี่น้องครับเพิ่นโผล่ขึ้นมาอีก <laughs> บ่มีครับ โทรใหม่โทรใหม่ครับ นอนนี่กำลังโพงงามๆเลยครับผม ปืด ทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ยพี่น้องเอ้ย หน่อนี้สวยๆเลยครับ นะ ครับพี่น้องครับ หน่อนางดินครับ ขับเลยครับ อืม อืมขาดแล้วครับ ปืด นั่งดินงามๆอ่อนๆเลยพี่น้อง ขอบคุณนะครับผม รอผมกันครับ ตรงนี้นะครับผม <coughs> ทำไม เก่า เมืองน้ำเซ่ขึ้นครับผม ไหลบุญบุญนะครับ น้ำไม่น้ำไม่ครับ เตรียมยกปลาแล้วครับผมพี่น้อง ยกยอยกสะดุ้งแล้ว ปลามีเด้ครับผมพี่น้องนี่ ปลามีแท้แน่นอนครับเพราะว่าน้ำไม่มา ปลากะทิ ตื่นน้ำ จะไปหาหน่อไม้ต่อครับผมพี่น้อง เป็นขึ้นไปลงหิบฟังเซ่นี่นะครับ <laughs> เมื่อเอเล่ หน่อไม้ริมเซ หน่อขาวขาว สวัสดีพี่น้อง ป้าผู้เดี๋ยวมาหักนอนอีกก่อนพี่น้อง เจ้าหักไปแล้วครับ พวกเขาเจ้ามา วานป่าก็มีครับผมพี่น้อง นี่นอนกำลังโพครับผม นอนนั่งดิดอ้วนๆแน่นอนครับ น่าจะใช่ <laughs> อ้วนๆครับอ้วนๆ น้ำมันขึ้นเขาจะมอบ วานแห ใส่หม้อ โอ้ ขาวๆเลยครับ นะครับผม มึงพี่น้องว่าเป็นหน่อไม้ป่ะครับนี่ บ่บ่อยคิดว่าเป็นหน่อไม้อยู่ครับนี่บ่ท่านในครัวได้ครับผมพี่น้องเพิ่งมา แม่นอีหลีครับนี่มันจะปลายครับผม นี่มาเอาน้ำกันครับ เออโอ้ย น้ำทางดากอีกแล้วพี่น้อง <laughs> นั่งลงน้ำทางดากคูบเลย โอ้ยฟังทางพุ่นก็มีหน่อไม้พี่น้อง ฟังทางพุ่นก็มีหน่อไม้สองอีกสองหน่อครับ ปาด โศกมาแล้วพี่น้องผม จะนอนขาวๆเลยครับผม นั่งดินขาวๆเลยพี่น้อง บ้านน้องสางครับผมพี่น้องบ้านน้องสางอำเภอเมืองสามสิบครับ จับตรงนี้เลยครับอู้คืออ่อนหนึ่งสอง อู้อู้อ่อนอ่อนครับอ่อนอ่อน คุณพี่น้องผม ปาด อุ้ย มือนี่บ่าวบอยคือโศกมาแต่น้อยยังไงงามๆแต่พี่น้อง นะ มาแล้วครับ โอ้ย วันนี้ครับผมขาวๆเลยครับ เบิ่งหน่อไม้อีกสองหน่อครับพี่น้องนี่ นี่หน่อนึงครับผม นี่หน่อนึงครับขุนหน่อนึงครับข้างหน้า โอ้ย ออกใหม่ๆครับขาวๆด้วยครับผมพี่น้องหน่อแนวนี้ เอาหน่อไม้กระหกครับพี่น้อง อ๋อ ขนาดอากาศครึมๆ เหงื่อยังแตกพี่น้อง เอาฝนที่ตก งามๆเลยครับ นี่ อ้วนๆไหมครับผม นี่ครับพี่น้อง ขาวๆครับ บ่าวบอยเคยใส่ มีดใส่ผ้าฟัน งาหนามไผ่นี่บ่เป็นทาครับพี่น้องครับ หนามงาหนามมันมัน มันหนาเราบัดนี้เวลาเขา เอาไอ้ผ้าทางนะครับผมหนามมันตำมือครับ เพราะว่าดามผ้าดามผ้าเพิ่นกระสันนำ ก็คือเสียมครับผมพี่น้องเสียมนี่ดามยาวๆนี่ทาง น้ำออกได้ซ้ำ ซ้ำใดซ้ำหนึ่งแล้วเขาก็เอาเดเสียมเขาไปสับเอาเลยครับผม นี่เป็นของนอนนึงครับ โอ้นอนนี่ก็ใหญ่พี่น้อง อืม สวัสดีครับ โอ้ ติดเสียมมาแล้วพี่น้อง ฮาด โอ้นี่ครับผม โอ้ย นี่ไงอุบอวบเลยครับ ไม่มีแล้วครับ พออีกแล้วครับน้องงามๆครับผม สับเลยครับ ว้าว ครับ บ่เอาเสียมต่อเห็นปลายหน่อไม้ครับนี่ขาวๆครับ สองอันตัวนี้พี่น้อง เออ สองหน่อ นี่ละนี่มันหันดากใส่อีกแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง เอาทั้งเทิงกันครับ อืม อ่อนๆครับผมพี่น้องเอ้ย เอ้ย นอนครับผม ปื๊ด นอนนึงอยู่ข้างในครับผมพี่น้องครับ เบิ่งห้อยเพิ่นเอาแล้วเพิ่นบ่ถมก็มีครับผมพี่น้อง เพิ่นนะครับเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่ครับ เบิ่งเงากอไผ่กับ ดินครับผมพี่น้อง เพิ่นบ่ถมครับ ยามนั้นหน่อไม้เพิ่นก็บ่ขึ้นทางขึ้นมามันหน่องามหน่อใหญ่หน่ออวบ หน่อขาวๆเด้อครับผมพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีดินกบ เบิ่งหน่อนั้นหน่อบักใหญ่ครับผมเดี๋ยวขอไปเอานำกันครับหม่องนี้ก็เป็นดินแตกๆครับพี่น้องนี่ ดิน ดินออกแบบนี้มีหน่อไม้บ่ พี่น้องเป็นดินแตกๆงัดๆขึ้นครับ โอ้ยหน่อไม้อีหลีพี่น้อง โอ้ยเพิ่นงัดดินขึ้นครับพุ่นน่ะ โอ้ย นางดินครับนางดินนางดินพี่น้อง ว่าสิไปเอานอกข้างหน้าบ่ทันได้หอดใจครับผม สงสัยอันหม่องนี้ก่อนครับโอ้ย นี่แหละครับการที่ว่ามีดินกบครับผมพี่น้องหน่อไม้เพิ่นสินอ นอใหญ่นองามนำ เดี๋ยวนอขาวพร้อมครับผมพี่น้อง พุ่นนะ โอ้ย หน่อนี้อลังการมาก โอ้พี่น้องครับแม่แม่ครับ เบิ่งนอมานั่งอยู่นอนี่ครับผม โอ้ย นี่ครับผมสับเอาตรงนี้เลยครับผม ขาดแล้วครับพี่น้องครับ มากิโลมาแล้วครับ พอด อาบาบาจ้า มันก็ใหญ่เกินพี่น้องครับ โอ้เต็มหน้าจอโทรศัพท์ หน้าจอกล้องบ้าบอยเลยครับผมพี่น้องอุ้ย ว่าไงครับ พาด ใหญ่ก็ใหญ่ปวดโป้ครับผม มึงเต็งเงาครับผมพี่น้องอุ้ย ล้มทบเขานี่พี่น้องเงาเพิ่น <laughs> ผมว่านี่สามเข่าตาฝนครับผมพี่น้อง สิส่งสิเป็นวัดแน่จังน้อยครับผม เพิ่งเพิ่งซวงเพิ่งเศร้ากะ มาสามเข่าตาฝนมานี่พี่น้องเลย อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับผมพี่น้อง โอ้นอนนึงอยู่ในในกันครับผม โอ้ นอนอยู่ในในเลย ไกลๆเลยพี่น้อง จะนอนงามอยู่ครับผม อืม อืม อืมเห็นไหมสมบาทเนี่ยเอ้า โอ้ยหมดเอาครับ โอ้ยเห็ดหน่อไม้สมกับต้มพอดีครับ <laughs> โอ้ย มันแก่ครับผมพี่น้องมันขิงบ่แม่นมันอันนี้ครับมันขิงหน่อไม้ขิง โอ้ยครับอีกหน่อนึงครับผม บ่าวบอยจะเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ มาแล้วมาแล้ว ปื๊ดนอนนั่งดินขึ้นไหมพี่น้อง นอนนั่งดินขึ้นไหมครับขาวๆเห็นแต่ปลายครับ นะ สีนองามอยู่ครับนอนนี่ครับ เพราะว่าปลายเพิ่นใหญ่อวบครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันครับ นอยาวนอยาวครับผม นางดินแต่นอยาว พร้อมจะบินนะครับพร้อมจะบินเนี่ยหนอนี้ โอ้ย ลึกเป็นลึก สับตรงนี้เลยครับ นะโอ้ย ครับผม อ่อนหน่อใหม่เด้พี่น้อง โอ้ยมาแล้วครับ ขาวๆเลยครับ นอนั่งดินหน่อยครับเอาไปต้มครับผมพี่น้อง จืดไว้ครับ ขาวๆเลยครับผมพี่น้อง อีกนอนึงครับผม หน่อนางดินน้อยๆนี่ครับ ต้มแซ่บเนาะ ต้มเป็นนอเป็นนอครับผมพี่น้อง โอ้ยคือจะเอาอะไรเนาะทั้งนั้น อันด่ากันก้นใจเหรอพี่น้องเลย ครับ โอ้ยพี่น้องได้ ค่าตัวเป็นค่าตัวได้ซ้ำนี่ครับ ได้หน่อต้มหน่อต้มสวยๆครับ อ่อนๆเลยครับผม หาหน่อต้มจาก เก่าหน่อสิบหน่อ สิบกว่าหน่อนี่ครับไปต้มแซ่บๆครับกินกับแจ่ว กะปิครับหน่อขาวๆนี่ครับผมพี่น้อง นะครับ หน่อหนึ่งครับ ขาวๆ หน่อไม้ซ้ำต้มแซ่บเลยครับผมพี่น้องปลาขาวๆเลยครับ เฮ้ย ต้มหมดนอหมดนอครับผมพี่น้องคอนก้นคอนตัดปลายออกครับ แกะกาบ อยู่ดากอยู่ก้นออกงามๆต้มเลยครับวันนี้ครับ โอ้ นึกว่ามันอีหยังพี่น้องปุ่นนะ ยาลาดฟาดอยู่ครับ อยู่ในหมุนอยู่ในกอไผ่เป็นครับผม โอ้หน่อไม้หน่อหนึ่งครับ หน่ออย่างสวยเลยครับผมพี่น้อง เจ้าสิเป็นหยังกะสร้างกะทางไผทางมัน แม่นอยู่บ่ครับผมพี่น้อง เพิ่นก็อยู่ส่วนเพิ่นเฮาก็อยู่ส่วนเฮานี่เฮามาหาอยากหากิน โอ้ยหน่อบักใหญ่หนึ่งฝานเอ้า นึกว่าสิเป็นหน่อต้มบ่แม่นหน่อต้มแล้วพี่น้อง นะ ดินยัง ดินคือแห้งเลยพี่น้อง <laughs> ฝนตกจังใด ดินข้างล่างยังเปียกบ่เปียกเลย ครับ สับไหมครับ อืม สับแล้วครับขาดแล้ว ขาดแล้วครับขาดแล้วครับ บืด ไม่ใช่หน่อต้มแล้วพี่น้อง หน่อนางดินเครื่องหนึ่ง <laughs> มันขาวอยู่เด้ครับผมพี่น้อง ก็ว่านางดินหนึ่งตัวครับ โอ้ยมันๆครับผม เฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะพี่น้อง โอ้ ว้าว ว้าว โอ้ ลิงโก้ <laughs> ลิงโก้ ขาวๆเลย สับเลยครับพี่น้อง ห่วยมันแม่นอยู่ติพี่น้อง หน่อไม้อยู่บนนี่ คือเหงาใหญ่แท้ นึกว่าผู้ใหญ่ปานนี่ปาด ปืดก้นเหรียญๆนี่พี่น้อง ปาด ปืด อาปะปะจ้า นอนหนึ่งข้างในครับผม นอนหนึ่งข้างในครับ เหงาอยู่ผีครับผมพี่น้องเฮ้ยนอนนี่กันไง นอนนี่กันไงพี่น้องสับเอานี่เลยครับ โอ้ยน้ำน้ำ สับเลยครับผม โอ้ ไม่ธรรมดาพี่น้องไม่ธรรมดานอนนี่ นะ ไงอีหลีครับผมพี่น้องครับสองนอติดครับผมอยู่น้ำกัน โอ้ โอ้พี่น้องเดี๋ยวจะสับหน่อไม้อย่างดี บ่ได้กดฮอดกล้องพี่น้อง หน่อบักน้อยหนึ่ง โอ้ย ส่งมาเป็นของบักเผิงแล้วพี่น้อง ไปสองหนอติดครับผม หนอหนึ่งครับ บ่าวบอยสิออกเมื่อเลยเด้ครับผมพี่น้องออกไปสามสิไปปั้นกินเขาแล้วบ่าวบอยก็สิไปสามเขาครับ ไปเฮ็ดเวียกก่อนครับผมพี่น้อง บ่เฮ็ดกับบ่แล้วเป็นครับ บ่เฮ็ดกับบ่มีคนที่เฮ็ดให้ได้ครับผมพี่น้องเวียกเจ้าของ บ่สามกับ กับบ่บ่คือครับผมพี่น้องครับเฮาเฮ็ด หน้าแล้วเฮาก็ต้องเบิ่งแยงดูแล ครับเลยครับ นี่ ว้าว มันมันๆครับแม่ๆครับมันๆไปกับลูกครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวบอยกสิขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สิออกเมื่อแล้วครับผมสิไปปั้นกินข้าวจักหน่อยแล้วก็สิลงไปสามเขาครับ มื้อนี้ก็ได้หน่อไม้งามๆหลายหน่ออยู่ครับผม เมื่อยแล้วครับผมพี่น้อง ดังปึ้งมือแล้วครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพบกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงฮักแพงเบิ่งแยงเป็นกำลังใจให้โลกการฮักวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาอย่าลืมฮักแพงบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนี่เด้อครับกับพี่ห้อยดินถิ่นอีสานสามีอีสานพาเลาะครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ